ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
ปกติหนูแบบว่าจะเป็นคนที่แบบพูดไม่รู้เรื่องกับคนที่แบบอาจจะเพิ่งรู้จักหรือว่าเพิ่งมาเจอกันเพราะว่ามันจะเป็น feel แบบเหมือนเราไม่รู้ว่าจะชวนคุยอะไรดีแล้วพอเขาคุยกับเรากลับมาเราก็จะแบบ ตอบอะไรดีได้อะไรอย่างนี้ค่ะส่วนแบบก็จะมีบ้างเวลาพิมพ์กับแฟนคลับในทวิตเตอร์อะค่ะหนูก็จะแบบพิมพ์อาจจะพิมพ์ไม่รู้เรื่องแบบพิมพ์วกวกวนๆพิมพ์แปลกๆพิมพ์อะไรนู่นนี่นั่นที่แบบคนปกติไม่พิมพ์กันนะคะ ก็เป็นข้อยกเว้นนะคะทุกคน เป็นคำว่าตะกละค่ะ ก็คือในซีนหนูจะแบบว่าอยู่ในห้องอาหารของตัวเองเป็นบ้านของตัวเองเนี่ยแหละ ซึ่งเราก็จะแบบว่าเหมือนจะเป็นบุคคลที่ enjoy กับการกิน เราก็จะแบบกินเยอะ กินหมดเลย กินแบบรีบๆ กินแบบทุกอย่างทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกิน พอ text ของเราเป็นคำว่า gluttony ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราเปิดออกมาเหมือนมันจะเป็นเกี่ยวกับว่า คือมันมีมือคนมาแปะเอาไว้ประมาณว่าแบบเป็นสังคมภายนอกที่มองเราว่าเราเป็นคนตะกละ แต่ว่าความจริงแล้วเราก็มีเหตุผลของเราเหมือนกัน ก็คือเราเปิดออกมาแล้วจะเป็นคำว่า เราแค่ enjoy กับการกิน เราคือการเฉลิมฉลองให้กับความหิวโหยของตัวเองค่ะ คือปกติหนูก็แบบว่าเป็นคนที่กินเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้กินแบบกินทุกอย่างเท่าใน MV ค่ะ ใช่ <laughs> แต่หนูก็ enjoy กับการกินเหมือนกัน
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้เธอไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้
เราชอบไปแบบ วอลแวร์ <laughs> วอลแวร์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราอยากให้เขาแบบรู้สึก enjoy รู้สึกดีๆรู้สึกสนุกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเห็นคนแบบว่ากำลังนั่งซึมๆเหงาๆอยู่เราก็จะไปแบบเล่นกับเขาแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไปกวนเขาอะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ชอบอาจจะแบบ โอ๊ยฉันปวดหัวอย่ามายุ่งได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็หวังดีอะค่ะให้ฉันเป็นข้อยกเว้นได้ไหม envy ค่ะหรือว่าริษยานั่นเองเป็นคนที่แบบว่าอิจฉาคนอื่นอะไรเงี้ยแบบเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเรารู้สึกแบบไม่พอใจ แต่ว่ามันก็มองอีกมุมนึงได้ว่า คนอื่นเขาตัดสินเราว่าเราขี้อิจฉาอะไรเงี้ยอาจจะว่าเห็นว่าเราเป็นคนแบบเนี่ยพอเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้ต้องแบบทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองต้องกระตือรือร้นตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ นางนี่ขี้อิจฉาของเราเปลี่ยนจาก envy เป็น deserve the best ก็คือฉันก็สมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกัน คือมันผิดไหมล่ะที่ฉันเห็นคนอื่นได้ดีแล้วฉันก็อยากได้ดีด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว หนูมองเรื่องการริษยาเป็น inspiration ค่ะ คือมันมีอยู่แล้วแหละที่เราเห็นคนอื่นๆได้ดีหรือว่าเห็นเขาประสบความสำเร็จแล้วเราอยากจะเป็นเหมือนเขาริษยาเนี่ยหนูว่ามองมันเป็นแบบ negative อะมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีประโยชน์ เรามองมันเป็นแบบว่า inspiration ให้ตัวเราหรือว่าผลักดันเราอย่างเงี้ย เราก็แค่เอ้ยฉันก็แค่พยายามมากขึ้น พยายามเหมือนคนคนนั้นหรือว่าพยายามในแบบของฉันเพื่อที่ฉันจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกัน
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้เธอไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้
น่าจะเป็นคนที่ห้าวๆไม่ได้อ่อนโยนเหมือนคนอื่นมั้งค่ะแบบว่า เป็นคนค่อนข้างที่แบบ แมนๆไม่ได้ สาวหวานเหมือนคนอื่นอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นข้อยกเว้นของหนูตรงนี้ที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่หนูรู้สึกว่าเป็น character ตัวหนูมากกว่าที่แบบว่าเราเป็นอย่างนี้นะ คือ greed ค่ะหรือว่าเป็นความโลภค่ะ ใช่ก็ตรงตัวค่ะความโลภแบบว่าเราอยากมันคือสิ่งที่เราแบบอยากได้อยากที่จะแบบ มีหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วในความที่เราโลภหรือเราอยากได้ในมุมมองที่คนอื่นมองเราความจริงแล้วที่ตอนเปิดแท็กออกมาค่ะมันคือสิ่งที่เราควรได้รับมัน คือคนอื่นด้านนอกอาจจะเห็นว่าเราฟุ่มเฟือยนะเราใช้เงินเยอะมากเพราะว่าในฉาก MV หนูก็คือแบบมีกล่องช้อปปิ้งมีถุงแบรนด์เนมอะไรเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าด้านในจริงๆของเราอะเราอาจจะแบบว่า work hard กับมันนะคือเราอาจจะแบบว่า กว่าจะได้เงินมาหรือว่ากว่าจะแบบมีตรงเนี้ยค่ะแบบว่าเราแบบขนาดไหนอะไรอย่างงี้เปิดป้ายออกมาเป็นคำว่า earn it คือเราได้รับมันคือเราสมควรได้รับมันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้
เป็นคนตลกแต่ไม่ใช่ตัวตลก เป็นข้อยกเว้นได้ไหม ก็คือ นั่นแหละคนอาจจะเห็นเราแบบ ตลกเฮฮาแต่ว่าเราไม่ใช่ตัวตลกอันนี้แบบ เว้นให้หน่อยได้ไหมบางทีเราไม่ตลกด้วย <laughs> อีโก้ซึ่งอีโก้ก็หลายคนก็น่าจะมองว่าแบบ จะต้อง number one จะต้องสูงที่สุด จะต้องดี จะต้องเด่น จะต้องอยู่ในสปอตไลท์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าหยิ่งเลิศไม่มีใครจะมาเทียบฉันได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่า จากที่เราฉีกคำว่าอีโก้ออกมา มันคือคำว่า successful ก็คือการประสบผลสำเร็จ คือใน MV นะคะ มันก็จะมีแบบถ้วยรางวัลอะไรประมาณนี้ แล้วหนูก็ยืนจับโล่รางวัลว่าเขียนคำว่า Hannah greatest of all ก็คือแบบว่าดีเด่นมาตลอด คือมันตีความหมายประมาณว่า คนอาจจะมองเราภายนอกว่าเราอยากเอาชนะ เราอยากเป็นที่หนึ่ง เราจะต้องดีต้องเด่นตลอดเวลา แต่ความจริงแล้วคือเราพยายามมากแค่ไหนเพื่อที่จะได้รางวัลเหล่านี้ เราต้องสูญเสียอะไรบ้าง เราต้องพยายามหนักแค่ไหนกว่าที่จะมาอยู่จุดนี้ได้คือ มันไม่มีคนเห็น background เราแต่ว่าเขาเห็นแค่เบื้องหน้าว่าเรามีโล่รางวัลมาอวดสวยๆ หนูเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กล่ารางวัลมาตั้งแต่เด็กเลย เราอยากได้ที่หนึ่งมากๆ เราอยากได้รางวัลมากๆ ถ้าคนได้แล้วแบบว่า จะเป็นที่ยอมรับในโรงเรียน เราก็เริ่มแบบว่า เปลี่ยนความคิดตัวเองก็คือการค้นหาตัวตนของตัวเองว่าเราชอบทำอะไร เราพยายามมากแค่ไหน เพื่อที่จะแบบได้รางวัลพวกนี้ คนเขาไม่รู้ไงเขาเห็นแค่ด้านหน้า เขาเห็นแค่เบื้องหน้า
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้
เป็นนิสัยเลยอะค่ะหนูไม่ใช่คนเรียบร้อยเราค่อนข้างจะเป็นคนแบบ ตรงไปตรงมาโผงผางด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าในบาง situation น่ะการพูดตรงของเรามันทำให้เราดู ก้าวร้าว <laughs> ใช่มันก็มี moment อย่างนั้นบ้างค่ะแล้วก็ไม่ใช่คนพูดเพราะค่ะแล้วก็เป็นคนพูดคำหยาบด้วยค่ะ <laughs> ซึ่งแบบว่า ในบางครั้งมันก็ทำให้เราดูแบบเอ้ยแกดูเป็นผู้หญิงแบบไม่เรียบร้อยเลยแกทำไมแบบไม่มีความแบบ เป็นผู้หญิงหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูไม่มีตรงนั้นค่ะขอเป็นข้อยกเว้นได้ไหมเราอาจจะไม่ใช่สาวหวานสาวเรียบร้อยเราอาจจะพูดตรงแต่ว่าเราจริงใจค่ะ
แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริง
lust ค่ะก็คือเป็นเรื่องของ ตัณหาราคะค่ะเรื่องแบบความเป็นที่ต้องการอยากได้สิ่งนั้นอะไรเงี้ยค่ะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบเป็นที่สนใจเป็นที่ต้องการของสิ่งนั้นอะไรเงี้ยซีนในนั้นเนี่ยสิ่งที่หนู present ออกไปมันคือการที่เราสนใจเชอรี่ ซึ่งเชอรี่มันก็จะแบบมีความหมายทาง symbolic อยู่แล้วที่เกี่ยวกับเรื่องแบบ sexual อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเราแกะ tag นั้นออกมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นการบอกเหตุผลเปิดออกมาก็จะเจอคำว่า I'm just a human ก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่มองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอะมนุษย์ทุกคนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้
เสียงดังค่ะ เสียงแสบแก้วหู <laughs> ก็ถึงแม้ว่าเราอาจจะดูแสบแก้วหูแบบเฮ้ยดูแบบหน้าโนหูจังแต่ว่าให้เราเป็นข้อยกเว้นแล้วกัน เวลาเราพูดอะค่ะยิ่งแบบว่าพูดกับคนเยอะๆหรือว่าแบบอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่แบบสนิทอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเสียงเราจะแบบใช้ head tone ในการพูดโดยปริยายก็คือไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันไม่ได้แบบว่าจะแบบเฮ้ยตั้งใจให้ทุกคนรำคาญหรืออยากเสียงดังหรือแบบอยากให้ทุกคนฟังอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเสียงมันขึ้นไปเองพี่มันแบบเสียงมันขึ้นหัวแล้วมันก็กลายเป็นแบบเสียงแหลมที่ทุกคนแบบว่าพันหยุดพูดได้แล้ว
แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลา
ราดค่ะ ซึ่งแปลว่าความโกรธเคืองแบบความแค้นอะไรประมาณนี้ เราดูเป็นคนแบบเป็นคนแบบแรงๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าความจริงแล้วว่าตอนสุดท้ายของ MV อะค่ะ มันจะมีแบบคือมือปีศาจอาจจะมาแปะคำไว้คำคำนั้นก็คือ wrath นั่นเอง แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเราเป็นคนแกะออกเหมือนกับว่าความจริงแล้วอะที่แบบที่เราดูโกรธเคืองหรือว่าเป็นคนแบบว่ามีความแค้นอะไรเงี้ยเราแค่แบบไม่อยากเป็นเหยื่อเฉยๆค่ะ เราแค่แบบว่า มันจะเขียนว่า I'm no victim ซึ่งแปลว่าแบบฉันไม่ใช่เหยื่อนะอะไรเงี้ย คือบางครั้งที่เราแบบ รู้สึกโกรธรู้สึกแค้นอะไรประมาณเนี้ย คือความจริงแล้วเราอาจจะแค่ไม่อยากเป็นเหยื่อเฉยๆค่ะ เช่นแบบการโดนบูลลี่อะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าคนที่แบบถูกบูลลี่ ถูกกลั่นแกล้งเยอะๆ ก็เขาอาจจะแบบสะสมความแค้นไว้ ซึ่งความจริงแล้วเขาอาจจะแค่ไม่อยากโดนแกล้ง ไม่อยากแบบตกเป็นเหยื่อที่ให้ทุกคนมาขำหรือมาแบบตลกเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้แค่เธอ
เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วกันค่ะ แบบเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอธิบายอะไรไม่ค่อยเข้าใจก็อยากให้เป็นข้อยกเว้นของโจแล้วกันนะคะ ให้ตอบ present อะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบบางทีอาจจะพูดเร็วแล้วก็แบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย ใช่เหมือนที่คุยกับพี่อยู่นี่อาจจะตอบไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย นะคะทุกคน <laughs> บาปที่โจได้นะคะจะเป็นสล็อตค่ะหรือว่าเป็นบาปของความเกียจค้านขี้เกียจเหมือนแบบว่าเราใช้เวลาอยู่แต่แบบพักผ่อนอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยให้ทุกคนทำงานให้เราไม่ได้สนใจว่าแบบรอบข้างจะเหนื่อยรอบข้างจะอะไรยังไงเราก็แบบนอนขี้เกียจอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ใช่พอเปิดคำออกมามันจะมีอีกความหมายหนึ่งใช่ไหมคะของโจก็จะเป็น having me time just having me time ก็คือเหมือนแบบแค่ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนตามแบบว่าที่เราควรได้พักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะแค่มีเวลาของตัวเองไม่ได้แบบขี้เกียจอะไรเงี้ย ปกติก็เป็นคนนอนเยอะอยู่แล้วค่ะก็คล้ายนะคะเป็นคนนอนเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้นอนเยอะอย่างเดียวเราก็ทำงานหนักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ